การค้นพบต่างๆของนักวิทยาศาสตร์นำมาซึ่งนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกใบนี้ เทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นผลมาจากการศึกษาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐาน แล้วเมื่อเราพูดถึงคณะวิทยาศาสตร์ อาชีพแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คงเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่หลายๆคนก็คงจะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกกันทั้งนั้น หรือนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบล แล้วนักวิทยาศาสตร์ทำอะไรล่ะ พวกเราสงสัย ค้นคว้า หาคำตอบ นำมาซึ่งความรู้ใหม่ๆ รวมถึงการหาคำตอบ เพื่อการแก้ไขปัญหาบนโลกใบนี้ ด้วยการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหา และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วนี่คืองานของนักวิทยาศาสตร์ เรียนวิทยาศาสตร์ แล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้แค่อย่างเดียวเองหรอ ด้วยการที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ เราจึงถูกหล่อหลอมให้มีความคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็จะทำบนหลักการที่มีเหตุและผล พร้อมหลักฐานสนับสนุนเสมอ จบวิทยามช เป็นอะไรได้บ้าง จบวิทยามช เป็นได้ทั้ง นักวิทยาศาสตร์ในหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ อาจารย์มหาวิทยาลัย ครูวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ที่มีความรู้เข้มข้น ทั้งในโรงงานอุตสาหกรรม ก็มีพวกเรานี่แหละที่ทำหน้าที่พัฒนาทุกกระบวนการ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ถึงปลายน้ำให้ดียิ่งขึ้น หรือจะเป็นเจ้าของกิจการ สตาร์ทอัพ นักบิน พวกเราก็ยังสามารถทำได้ หรือใครอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่รู้ลึกมากขึ้น ก็สามารถเรียนต่อในทั้งระดับปริญญาโทหรือเอก ในสาขาวิชาที่ตนเองสนใจ แม้กระทั่งจะฉีกแนวออกไป เราก็ไม่เป็นรองใครเลย แถมยังไม่พอ ความรู้วิทยาศาสตร์ยังเป็นรากฐานที่สามารถนำไปสู่อาชีพใหม่ๆ ที่ต่อยอดก้าวหน้ามาจากอาชีพดั้งเดิมได้อีกด้วยนะ แล้วคณะของเรามีหลายสาขาวิชา และแต่ละสาขาวิชาจบไปทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย กลุ่มสาขาวิชาคณิตศาสตร์ สถิติ วิทยาการคอมพิวเตอร์ และ Data Science เป็นได้ทุกอย่างตั้งแต่นักคณิตศาสตร์ นักคณิตประกันภัย นักสถิติ โปรแกรมเมอร์ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ Data Scientist Data Engineer นักวิเคราะห์ข้อมูล นักวางแผนการผลิต นักวิเคราะห์การตลาด นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักวิชาการในหน่วยงานของรัฐ เช่น กรมอุตุนิยมวิทยา กลุ่มสาขาวิชาชีววิทยา สัตววิทยา จุลชีววิทยา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม กลุ่มนี้ก็สามารถทำงานได้หลากหลายด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยด้านพืช สัตว์ นักจุลชีววิทยา นักนิเวศวิทยา นักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นักสิ่งแวดล้อม เอ็น จี โอ หรือจะไปออก อี ไอ เอ ก็ยังได้ นักพันธุศาสตร์ นักวิชาการสัตวบาล นักสัตววิทยา กลุ่มสาขาวิชาเคมี ชีวเคมี เคมีอุตสาหกรรม ใครที่จบสาขานี้มีงานรอเพียบ เป็นทางนักเคมี หรือทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ปิโตรเคมี เคลือบสีเคลือบโลหะ เครื่องนุ่งห่ม ชีวมวล เคมีภัณฑ์ ยาง หรือจะเป็นอุตสาหกรรมนอกสาขา เช่น อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ การบิน อาหาร หรือแม้กระทั่งเวชสำอาง กลุ่มสาขาวิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์ นี่ก็เป็นอีกงานที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยในศูนย์วิจัยล้ำสมัย เช่น นักดาราศาสตร์ นักฟิสิกส์เครื่องเร่งอนุภาค นักวิจัยนิวเคลียร์ นักวิจัยควอนตัม หรือเป็นวิศวกรควบคุมการผลิต ตรวจสอบ ควบคุมผลิตภัณฑ์ นักธรณีฟิสิกส์ รวมไปถึงเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ยังได้เลย กลุ่มสาขาวิชาธรณีวิทยา อัญมณีวิทยา ที่ทำได้ทั้งบริษัทปิโตรเลียม บริษัทสำรวจทางธรณีวิทยา เหมืองแร่ นักอัญมณีวิทยา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจียระไน ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพอัญมณี รวมถึงหน่วยงาน กรม กอง ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรธรณี กรมชลประทาน กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เห็นไหมว่าเรียนวิทยาศาสตร์ทำอะไรเท่ๆได้ตั้งหลายอย่างด้วย skill ของนักวิทยาศาสตร์ และเรายังสามารถเป็นนักวิทย์ในแบบที่เราเลือกจะเป็นได้อีกด้วย แล้ว สี่ ปีต่อจากนี้เรามาค้นพบนักวิทย์ในตัวคุณที่วิทยามชกันนะครับ